สวัสดีครับสวัสดีครับทูน่าปาร์ตี้เริ่มแล้วด้วยเมนูนี้ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ หมี่กรอบต้มยำทูน่าค่ะ
หมี่กรอบต้มยำทูน่าวันนี้ใครจะมาแนะนำเมนูนี้ครับ
ค่ะ น้องเสาค่ะ
น้องสาว
ค่ะ
ยังดูเด็กอยู่เลยนะฮะน้องสาวอ่ะวันนี้คิดเมนูนี้มาได้แรงบันดาลใจมาจากไหนครับ
ปู่ย่าตายายก็บอกว่าปลาก็มีประโยชน์ สมุนไพรก็มีประโยชน์ เราก็เอาสิ่งเหล่านี้มาแม็กซ์ใส่กันค่ะ
เกิดเป็นเมนูนี้ครับหมี่กรอบต้มยำทูน่า Let's party อ่ะน้องสาวแนะนำหน่อยครับว่าเมนูนี้เนี่ยมีส่วนประกอบอะไรบ้างครับเอาเป็นว่าเรามาดูกันดีกว่าว่าหน้าตาจะเป็นยังไงและทำยังไงบ้างมา
ค่ะ เริ่มจากน้ำมันนะคะ จากนี้เราก็เอาหมี่ลงไปทอดในกระทะค่ะ
โอ้โห อืม
ทูน่ามาแยกน้ำนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ยีให้เนื้อมันละเอียดนิดหนึ่ง แล้วก็เอาทูน่าลงทอด
โอ้
แล้วก็จะกรอบฟูสวยเหลืองทองอย่างนี้ค่ะ
โอ้โหเห็นภาพเลยครับคุณผู้ชมครับ
นี่นะคะ
หลังจากทอดเสร็จแล้วครับตอนนี้เราจะมาทำซอสกัน
ค่ะ
มาเริ่มจากอะไรดี
มะขามเปียกค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ แล้วก็พริกเผา แล้วก็เกลือค่ะ แล้วก็น้ำส้มซ่า
โอเคได้แล้วทีนี้ก็เทใส่ถ้วยทำซอสเสร็จแล้วต่อมาเดี๋ยวเราจะทอดตะไคร้กันอันนี้ดูยังไงว่าได้ที่แล้ว
ก็มันจะกรอบแล้วก็เหลือง ต่อมานะคะก็จะเป็นใบมะกรูดนะคะ หั่นผิวส้มซ่านะคะ
ขั้นตอนต่อมาครับเดี๋ยวเราจะทำการคลุกเครื่องปรุงทั้งหมดที่เราปรุงเมื่อกี้นี้
ค่ะ
ด้วยกันนะฮะอ่ะ
ค่ะ เริ่มจากหมี่ก่อนนะคะ
แล้วก็ตามด้วยทูน่าที่เราทอดเมื่อกี้นะฮะ
หมี่แล้วก็ ทูน่าค่ะ น้ำซอสนะคะ คลุกลงไปในหมี่ค่ะ ใส่ตะไคร้เล็กน้อยนะคะ
เสร็จแล้วกับเมนูนี้ครับหมี่กรอบต้มยำทูน่า
ค่ะ
ถูกต้องไหมโอ้โหรู้สึกฟีลกู๊ดยังไงกับเมนูนี้บ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เมนูนี้นะคะ ก็ให้ผู้ชมนะคะ ก็ไปทำทานที่บ้านได้
ยังไงดูได้ทุกเมนูเลยนะครับดูใน
ค่ะ
YouTube นะครับแล้วก็ search ว่า Nautilus Good Feeling นะครับและสำหรับเมนูไหนเนี่ยที่มียอดวิวสูงที่สุดเมนูนั้นเนี่ยก็จะได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งแล้วก็รองชนะเลิศอีกสองรางวัลนะครับตามลำดับกันไปและรับรองว่าทุกเมนูถูกใจคุณผู้ชมแน่นอนนะฮะ Nautilus Good Feeling ความรู้สึกดีๆเริ่มจากสิ่งดีๆครับ